วันนี้ค่ะลิซ่ามีแผ่นรองคลาน2ลาย2ด้านกันน้ำกันเชื้อราพกพาสะดวกมาแนะนำกันค่ะ นี่เลยค่ะเซเกอร์แผ่นรองคลานคุณภาพสูงมาตรฐานยุโรป กันน้ำกันเชื้อราผิวสัมผัสนุ่ม น้ำหนักเบาพกพาสะดวก ใช้งานง่ายได้ทั้งนอกบ้านและในบ้านเลยค่ะ สีและวัสดุที่ใช้ก็ปลอดภัยกับลูกน้อยด้วยค่ะ ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ เมตร80 เซนติเมตรคูณ 2 เมตร ขนาดเท่าเตียง 6 ฟุต และหนา 15 มิลลิเมตรค่ะ
นอนสบายไหมครับ
สบาย
ปลอดสารพิษ ปลอดสารก่อมะเร็ง ไม่มีสารตะกั่ว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลวดลายน่ารักช่วยกระตุ้นและเสริมพัฒนาการลูกน้อยได้เป็นอย่างดีค่ะ พับง่าย เก็บสะดวก ประหยัดพื้นที่ น้ำหนักเบาเพียง 800 กรัมค่ะ สีคุณภาพดีไม่หลุดลอกง่ายและไม่ซีดจางค่ะ คุณแม่นักช็อปทั้งหลายที่อยากได้ของดีมีคุณภาพราคาประหยัดแบบนี้ รีบช็อปให้ไวช็อปให้ทันนะคะ